สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ แม่เพนก็มาทักทายสบายดี FC ทางช่องเป็นคลิปที่ 4 ของวันที่ 30 กันยายน 2567 วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนแล้วนะคะ ตรงกับวันจันทร์พร้อมเนาะ แม่เพนกามีแนวทางลาวพัฒนา อีกหลายๆ สำนักที่ยังเหลือที่ยังบ่ได้ลงให้เนาะ ส่วนที่บ่ได้ก็คือของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด แล้วก็ของลุงโชคดีเนาะ วันนี้ที่บ่ได้แนวทางมาฝาก FC ทั้งสองนะคะ มีสองสำนักค่ะ ก็คือของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด แล้วก็ของลุงโชคดีนั่นเองนะคะ เนาะ เพิ่นอาจจะติดธุระของเพิ่นเนาะ ทักไปก็ยังบ่เห็นตอบไลน์อยู่เนาะค่ะ FC กะอดใจรอค่ะ บ่ได้งวดนี้ก็เอางวดหน้าเด้อจ้า งวดนี้ก็หาเบิ่งเซียนอื่นๆ อาจารย์อื่นๆ สำนักอื่นๆ ไปก่อนเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ แม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องมาเบิ่งผลงานลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะ ของแต่ละสำนักที่จะมานำเสนอแนวทางให้มื้อนี้นะคะ มาเบิ่งค่ะ ผลลาวพัฒนางวดวันที่ 27 เลข 6 ตัวออกที่ 424 821 5 ตัว 24 821 4 ตัว 4821 3 ตัวบน 821 2 ตัวบน 21 และ 2 ตัวล่างก็คือ 48 นั่นเองนะคะ FC มาเบิ่งเจ้าแรกของหลวงตาก็งดให้ก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นคาทำบุญเตียกะเกียมงานออกพรรษาอยู่เนาะ เพิ่นว่าจะงดให้ก่อน ถ้าพร้อมวันไหนจะส่งมาให้เด้อ เพิ่นว่าเนาะ อนุโมทนาสาธุบุญกับหลวงตาค่ะเนาะ งวดที่แล้วหลวงตาให้มา 0 ตัวเดียว บ่มาเนาะค่ะ หลุดค่ะ บ่เข้าค่ะ ส่วนของแม่ลิ้วให้ 0 กับ 3 ก็หลุดนะคะ บ่มาค่ะ บ่เข้าเนาะ ส่วนของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด 0 กับ 1 วิ่งรูดมาที่ 1 จับคู่บ่เข้านะคะ ตาปากน้ำโพให้ 5 กับ 8 8 มา จับคู่ให้เข้า 12 นะคะ ถ้าเพิ่นเอา 8 มาใส่หลักร้อยนี่เนาะ ได้เลยนี่ค่ะ ได้สามตัวตรงเลย สองเนาะ 612 สามตัวโต๊ดเนาะ เลขออก 821 นะคะ FC เสียดายค่ะเนาะ ก็เข้าที่ 12 นะคะ บนค่ะ ส่วนเลขเขาฝากมา 6 กับ 7 บ่มานะคะ หลุดค่ะ ของพ่อเกลี้ยง 5 กับ 9 วิ่งรูดหลุด จับคู่เข้าที่ 21 ตรงๆ บนนะคะเนาะ ของพ่อเกลี้ยงเข้าชุดเน้นเนาะ เข้าที่ 21 บนตรงๆ ค่ะ ส่วนของสุดใจพารวย 0 กับ 5 หลุดนะคะ บ่เข้าค่ะ ของเซียนลองเบิงให้ 7 กับ 0 หลุดค่ะ บ่เข้าค่ะ ของอาจารย์ไสววิ่งรูด 0 รอง 1 เด่น 0 รอง 1 มาที่ 1 ตัวรองเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าให้ 13 14 เลขออก 12 21 เนาะ ส่วนลุงโชคดีงวดที่แล้ว 9 กับ 5 ก็หลุดนะคะ บ่เข้าค่ะ ได้ผลงานของแต่ละสำนักงวดวันที่ 27 กันแล้วค่ะ มาเอาตัวเลขวันที่ 30 กันต่อเลยเนาะ เจ้าแรกก็คือของแม่ลิ้ว วันนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 นะคะ ของแม่ลิ้วค่ะ จับคู่ชุดเน้น 24 34 54 58 93 ชุดรอง 05 06 นะคะ ส่วนงวดที่แล้วให้มา 0 กับ 3 หลุดนะคะ บ่เข้าค่ะ นี่ค่ะ งวดนี้ให้ 3 กับ 4 ชุดเน้น 3 4 3 3 4 2 4 5 4 5 8 93 ชุดรอง 05 06 นะคะ ของแม่ลิ้วค่ะ ได้แล้วไปต่อที่ของอาจารย์ไสว งวดนี้อาจารย์ไสวให้วิ่งรูดเด่นที่ 5 รอง 4 นะคะ จับคู่ให้ 52 53 54 56 แล้วก็ 59 เนาะ 42 43 46 49 40 วันนี้เพิ่นมัก 10 แล้วก็ 14 เนาะ เพิ่นเพิ่มเติมมาอยู่ค่ะ เพิ่นมักอยู่สามคู่เน้นๆ เนาะ นี่ แล้วก็ 40 นี่นะคะ FC นี่ค่ะ สามคู่นี้เนาะ ที่อาจารย์ไสวเพิ่นมัก บ่มาฮานอยก็ต้องมาลาวเพิ่นว่า บ่มาลาวก็จะมาไทยเนาะค่ะ เพิ่นว่าเนาะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวค่ะ งวดที่แล้วให้วิ่งรูด เด่น 0 รอง 1 มาที่ 1 นะคะ มาตัวรอง จับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนงวดนี้ให้เด่น 5 รอง 4 จับคู่ 52 53 54 56 59 42 43 46 49 แล้วก็ตัวที่เพิ่นมักก็คือ 40 10 และ 14 นะคะ FC ได้แล้วก็แคปหน้าจอเอาของแม่ลิ้วและอาจารย์ไสวกันก่อนเนาะ ฮานอยรวม ฮานอยรวมว่าซั่น ลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนาแม่ลิ้วและอาจารย์ไสวค่ะ ได้แล้วไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ของพ่อเกลี้ยง พ่อเกลี้ยงให้มาวิ่งรูดบนล่างที่หลัก 10 1 2 3 หลักหน่วย 8 กับ 9 จับคู่ชุดเน้น 18 28 38 19 16 ชุดรอง 29 และก็ 39 นะคะ ของพ่อเกลี้ยงค่ะ ส่วนงวดที่แล้วของพ่อเข้านะคะ FC เนาะ วิ่งรูดหลุด แต่ว่าจับคู่ให้เข้าอยู่เนาะ เนี่ยค่ะ ที่ 21 บนตรงๆ นะคะ งวดนี้ก็ให้มาเป็นหลัก 10 1 2 3 หลักหน่วย 8 กับ 9 ชุดเน้น 18 28 38 19 16 ชุดรอง 29 แล้วก็ 39 นะคะ แล้วก็มาต่อที่ของตาปากน้ำโพ วันนี้ให้วิ่งรูด 1 กับ 4 จับคู่ชุด 3 ตัวบน 2 2 2 เป่าบัก 2 นะคะ เนาะ แล้วก็มีชุด 2 ตัว มี 22 14 17 44 แล้วก็ 47 นั่นเองเนาะ ของตาปากน้ำโพนะคะ ส่วนงวดที่แล้วตาก็ให้มา 5 กับ 8 วิ่งรูดเข้าที่ 8 จับคู่เข้าที่ 1221 นะคะ FC นะคะ ส่วนงวดนี้ 1 กับ 4 ชุด 3 ตัวเบิ้ลนะคะ เป่าบัก 2 เนาะ 222 ชุด 2 ตัว 221 4 17 44 และ 47 FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาแนวทางของพ่อเกลี้ยงและตาปากน้ำโพกันค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ได้แล้วไปต่อกันค่ะ เขาฝากมาเนาะ มาต่อที่เขาฝากมาให้มาวิ่งรูด 8 กับ 9 ชุด 3 ตัวบน 899 988 ชุด 2 ตัว 88 89 98 และ 99 นะคะ เขาฝากมาค่ะ ส่วนงวดที่แล้วนี่ค่ะ ให้มา บ่เข้านะคะ 6 กับ 7 งวดนี้ให้ 8 กับ 9 จับคู่ 899 988 แล้วก็ชุด 2 ตัว 88 89 99 แล้วก็ 98 นะคะ เนาะ ได้แล้ว ไปต่อกันค่ะ FC เซียนลองเบิงนะคะ งวดนี้ให้มาวิ่งรูดที่ 4 กับ 6 <coughs> จับคู่ที่ 57 47 85 72 46 52 45 84 26 42 เลขวินมี 468 259 นะคะ ของเซียนลองเบิงค่ะ ส่วนงวดที่แล้วให้มาหลุดนะคะ 7 กับ 0 บ่เข้าเนาะ 7 กับ 0 บ่เข้า งวดนี้ให้ 4 กับ 6 จับคู่ 57 47 54 85 72 46 52 45 84 26 42 <coughs> แล้วก็เลขวินมี 46 82 59 นะคะ แคปหน้าจอจ้า แนวทางลาวพัฒนาเขาฝากมาและเซียนลองเบิงเนาะ แคปหน้าจอได้แล้วหรือยังเนาะ จะพาไปต่อค่ะ สุดท้ายท้ายสุดมาต่อที่ของสุดใจพารวย สุดใจพารวยก็ให้มาวันนี้วิ่งรูดที่ 2 กับ 9 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 9 รอง 2 เลขวินมี 0 2 3 6 9 7 จับคู่ 06 26 36 07 29 39 09 27 37 เน้นที่ 09 29 39 นะคะ ชุด 2 ตัวเน้น 3 คู่เนาะ ส่วนชุด 3 ตัวเน้นที่ 609 รองมาก็คือ 236 นั่นเองค่ะ แต่ว่างวดที่แล้วให้มาหลุดนะคะ บ่เข้านะคะ งวดนี้ก็เลยให้มาใหม่ 2 กับ 9 เน้น 9 รอง 2 เนาะ เลขวินมี 0 2 3 6 9 7 จับคู่ 06 26 36 07 29 39 09 27 37 เน้น 29 39 แล้วก็ 09 ชุด 3 ตัวเน้นที่ 609 เม็ดเดียว แล้วก็ชุดรองมาก็ 236 นะคะ FC คลิปนี้แม่เพ็ญกะได้แนวทางมาฝากมาต้อน FC ทางช่องแล้วเนาะ ก็ฝาก FC ทางช่องคือเก่าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รัวๆ ให้แม่เพ็ญด้วยเนาะ ผู้ใดสนใจอยากจะบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาเนาะ ที่เป็นผู้ปลุกเสกเองกับเจ้าเองกับมือเลยเนาะ ก็สั่งจองมาได้เนาะค่ะ มี FC คนหนึ่งว่าแม่เพ็ญ พี่บูชาเบี้ยแก้มา ถูกเลขลาวตั้งสามงวดติดว่าซั่น โอ้ กะสาธุอนุโมทนาสาธุ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ตลอดไปเนาะ มันก็อยู่ที่ดวงด้วยนะคะ FC เนาะ คนเฮากะ ตามนี้ค่ะ FC คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนค่ะ สวัส